อันเฮ็ดหยังกับไอ้ฟ้าไอ้ดินแน่เร็วๆเท่าโอ้ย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  อันเฮ็ดหยังกับไอ้ฟ้าไอ้ดินแน่เร็วๆเท่าโอ้ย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  โอ้ยเพิ่นน่ะ <laughs> Guten Morgen
Selbst auch nebenbei. Das ist wahrscheinlich irgendwas davor tun, oder?
เฒ่าเอ้ยเฒ่ากาแฟก็ส่งมาให้แล้วพี่น้องค่ะตอนเช้าๆพุ่นน่ะอีหยังนี่เนี่ย <laughs> กาแฟก็ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะ ส่งตอนเช้าแล้วเจ้าเจ้าสิปรุงเอาบัดนี้สิเอาจืดเอาหยังวันจักหน่อยเพิ่นก็ออฟฟิศหอบไปข้างล่างตัวเอาเก็บเมียนบอนเฒ่า Abräumen Abräumen
Guck mal, da war.
Abräumen Abräumen Bett เร็วๆ อึบอับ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 เร็วๆเร็วๆเร็วๆเอาไปเอาไปน่ะน่ะน่ะเฮ็ดแม่น้ำ Machen schön เออ <laughs> Machen schön เร็วๆเอ้ยเฮ็ดให้มันงามๆเฒ่ามื้อนี้เจ้าต้องเฮ็ดเวียก เออ เออนั่นน่ะ เฮ็ดให้เรียบๆงามๆนี่เชิญจ้า นายมุดมุดจ้าอัพ เออ
Ist okay so.
Yes โอเค
Wunderbar, wunderbar. Okay.
Kleidung unten
Und dann.
Nein, nicht die Seite. Da, okay. Machen schön zurück. นั่นเฮ็ดงานเฮ็ดงานเจ้าน่ะให้เจ้าคอยเฮ็ดซุมื้อซุมื้อ <laughs> ไปพุ่นไปพุ่น ได้นะ Hose ได้ Hose unten เร็วๆ ไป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 เร็ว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 เฮ็ดเวลาเออเฮ็ดมันงามๆ Machen schön โอเค Danke dir <laughs> เฮ้ยตาหักแท้เอาจุ๊บจุ๊บ ก็เป็นกันทั้งสี่แหละค่ะพี่น้องคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ยอกันน้องๆแน่งๆเนาะบ่ได้ใส่คนแก่เด้อค่ะ ไม่ได้ใช้แรงงานคนแก่เด้อค่ะ แค่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเวลาสิไปตลาดค่ะเวลาสิไปตลาดไปหาอ่าซื้อปลาหมงปลาหมึกแห้งเอาไปให้น้องสาวน้องสาวไว้อ่าไปเที่ยวทะลงทะเลไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านกับเจ้าก็บ่เอาปลาหมึกมาฝากข่อยว่าซั่นวิไลก็เลยว่าซื้อมาแตะพุ่นหอบมาแตะพุ่นกับซื้ออยู่รอนี่ก็บ่แตกต่างกัน เกินกันกับสิบบาทยี่สิบบาท ถ้าซื้อมาแตะพุ่นเอาใส่ไว้ในรถมันกลิ่นเหม็นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถ้าอ่า ซื้อมาแล้วเอาใส่ท้ายรถเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ พี่น้อง ทีนี้วิไลสิไปย่างตลาดน้องว่าอั่นอยากได้ปลาหมึกแห้งว่าซั่นปลาหมึกแห้งไข่ก็เลยสิย่างไปเบิ่งอยู่ตลาดตะข้าวเพราะว่าสิขับรถไปบ้าน สิไปเอารองเท้าเนาะค่ะแล้วก็สิเอากระโปรงกระเป๋าบางส่วนไปไว้พุ่น แต่ว่าลูกชายก็บอกว่าให้ไปไว้อยู่ห้องล่ะบาดนี้ยังบ่รู้ว่าจะเอาจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่า อ่า วิไลต้องไปเอาอ่ารองเท้ากะปิวิไล <laughs> ไปยามใดก็เอาแตะคูนั่นเนาะค่ะใส่ไปใส่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะรองเท้ากะปิวิไลดำแล้วดำอีกก็ใส่อยู่หั่นล่ะพี่น้องค่ะถึงจะเก่าแต่ว่าเราชอบค่ะแป๊บพี่น้องสิพาไปตลาดไปเดินตลาดไปหาเบิ่งปลาหมึกแห้งเนาะค่ะ เดินลัดพี่น้องคะไปตลาดเดินลัดเอาจากอ่าจากโรงแรมที่วิไลพักเนาะค่ะเนาะตรงศาลหลักเมืองกะเดินออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเราเข้าก็มาเข้าตรงนี้ทางเดินมาเข้ามาตรงเซเว่นแล้วก็มาลัดเอาตรงที่โรงแรมเจริญธานีเนาะโรงแรมอ่าเจริญธานีแล้วก็พอจะออกโรงแรมนี่ค่ะแม่นตลาดแล้วนะคะเดี๋ยวเสเบิงนี่ค่ะ เดินลัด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 ออกมานี่อู้ยลมแรงลมแรงลมแรงพ่อใหญ่ถามว่ามันเกิดสิไปกินนั่นอาหารร้านใดวิไลบอกพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่เอ้ยวันหยังวันหยังเขาข่อยก็ซ้ำนั่นล่ะบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปกินเฮาก็นั่งกินอยู่ร้านข้าวต้มเฮาคือเก่านั่นล่ะเพิ่นก็อยากให้พิเศษพิเศษเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับวิไลนั่นวันหยังวันหยังก็คือกันล่ะสำคัญอยู่ที่กะเฮาปฏิบัติกับตัวเฮาเนาะครับเนาะอย่าไปอย่าไปนั่นไปนี่แต่ว่าพ่อใหญ่เราก็อยากพิเศษให้เรา <laughs> เราว่ากระเป๋าตังค์ฉันอยู่ไสว่าซั่นอยู่หั่นล่ะว่าซั่นฉันสิไปตรงนั้นตรงนี้ว่าซั่นบ่ต้องไปเจ้าบ่ต้องไปซื้อมาให้ข่อยได้ดอกมงดอกไม้ว่าซั่นถ้าเจ้าซื้อดอกไม้มาให้ข่อยน่ะจะเอาเงินมาให้ข่อยไปซื้อแนวกินดีกว่าว่าซั่นดอก <laughs> นั่นค่ะนั่นค่ะ นี่ก็ตลาดตลาดบางลำพูของแก่นเนาะนี่ถึงแล้ว เดินลัดโรงแรมอ่าเจริญธานีมาก็ออกเมนตลาดบางลำพูไปพี่น้องไป
นี่บักอื้อน้อยอันนั้นบักกอกอันนี้กระเดา
ออกมาก่อน
เจ้าเหมือนหมด จ้า อันอันนี้เลย
อิหยังบอกม่วงป้าติ
จ้าม่วงฟ้า
อ๋อ
ที่ฝาก
<laughs>
ไหนๆจะให้รู้จักว่าติ
จ้าเอาห้าร้อย
<laughs>
<laughs> เอาอันส้มได้ถุงเดียวกันนะจ๊ะอันนี้ต้นน้องบางหนึ่งหัน
แม่นๆ
นี่จ้ะอุ้ยเตะดังห่วยห่วยถ้ามันทอดอยู่เมืองนอกกันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
กินไปขับกุ้งขับฟ้า
เออ บ่มีสิไปสงสัย อั่น เขา อั่น ว่ามันเกิดหยังเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นว่ามันฝรั่งมันโทรแล้วว่าติ
เอ้ยขอโทษละอยู่ไวไวไวเลย
เออเขาโทรแล้วว่ามันหยังเกิดขึ้น
แต่บ่เอาไปยักเทียดอกบ่เคยเอาไปดอกจ้ะ
เอาเจ็ดขีด เจ็ดขีดกว่าอยู่ดอก เอาเจ็ดขีดอันนี้เจ็ดร้อย เออ อย่างเจ็ดร้อย
อ่าเอาซ้ำนั่นละ
จ้ะ
จ้ะเขาอันไปเที่ยวร้อยเอ็ดเจ็ดย่านเขาเลยว่าอั่นให้ซื้อมาแต่ทางใต้โอ้ยซื้อใต้ซื้อนี่ก็คือกันแล้วว่าซั่นดอก
เออ
ขี้คร้านหอบ เดินตลาดแล้วแล้วได้ปลาหมึกพี่น้องขามาเด้อค่ะ ได้ทั้งปลาหมึกอันไข่แล้วก็ได้ได้ทั้งปลาหมึกบ่ไข่เนาะค่ะเนาะก็หมดไปประมาณเกือบ สองพันพุ่นล่ะค่ะซื้อไปให้น้องก็อ่าลูกชายเนาะค่ะเนาะปานนี้มาค่ะ มาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะพี่น้องขาเบิ่งมีน้ำพริก เป็นพริกเผาแต่ว่ามันแห้งแนวนี่ถูกใจตรงนี้ค่ะ ถูกใจตรงนี้ มีพริกอันนี้ล่ะค่ะ มีพริกอันนี้ล่ะค่ะ ถูกใจคักนะคะพริกขั่วพี่น้องมามามาแซ่บๆกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันจ้า ขาดบ่ได้การอยู่การกินพี่น้องค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะซื้อของซื้อนั่นแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกก็ได้แล้วอ่ากล้วยก็ได้แล้วมาไล่ก็ได้แล้วแล้วก็บักม่วงก็ได้แล้วค่ะ ไปค่ะที่นี่ค่ะอุ้ยมาพอร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีพริกแม่ค่ะ เป็นพริกอันเขาเอิ้นว่าพริกดิบขั่วแม่พริกดิบขั่วแล้วกินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกพี่น้องค่ะอุ้ยแซ่บอย่าบอกไผแล้วค่ะ วิไลกินแล้ววิไลก็แซ่บนะคะเฮ้ยไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้ดอกค่ะตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวของมักของไทยเด้อค่ะ <coughs> ขมบ่แม่ <laughs> เอาจักเศร้าบาทนะจ้ะ
เราบาทได้ห้ากรัมค่ะ
เอา อันนี้จ้ะ เดี๋ยวหาเงินก่อน <laughs> อันหอมคือจั่งใด หาเที่ยเขาบ่มี โอ้ เอาจักสองกำไปฝากน้อง
แกมผักชีได้ ที่
จ้ะ
สิบบาท
เอาปลาหมึกใส่ไว้ในรถแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้หิ้วลงไปหิ้วลงมา <laughs> บ่แม่นบ่ได้หิ้วขึ้นหิ้วลง อันนี้ก็อุ้ย ถึงแล้วค่ะ นี่ก็ได้บักม่วง แล้วก็ได้กล้วยนะคะ แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ก็เอาไปไหว้พระ สิไว้ในรถก็สว่าสิเก็บของนิดๆน้อยๆเอา <laughs> ชั้นสี่ค่ะว่าซั่นพี่น้อง ถ้าเอาดอกไม้ไว้ในรถก็ย้านมันเหี่ยวก่อนสว่าพ่อใหญ่สิแล้ว <laughs> เออเอ้ย คิดว่าเย็นๆบัดใส่เสื้อแขนยาวไปฮ้อนคือเก่า
เอามื้อนี้ฮ้อนเดีย
เออเหงื่อแตกพักๆเฮ้ย
จ้ะ มื้อนี้ส่งฮ้อน
เอาผู้ใดสิมาข่มขืนเจ้าเฒ่าเอ้ย
เกิดได้บ่ล่ะ
เราอยู่ทางใน ใส่หูฟังอยู่ได้ยินบ่บุ
เปิดได้บ่
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวกัน <laughs> เอามาเปิดแหม
แม่นแล้วหลับ
บ่เรานั่งใส่หูฟัง
โอ้นั่งอยื่นนะ
เออเบิ่งอ่าอันเบิ่งอันนั้นอยู่ละใส่หูฟัง
บ่เมียนของหัวใจอยู่ติ ก็ยังเพิ่นมาคมขืนเนาะ
เออ เปิดดู
อันนี้
โอ้ยเคาะต้องมาโดนเราใส่หูฟังนั่นล่ะก็เห็นอยู่ว่าเราใส่หูฟังสลังอีกครับไปปัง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  โอ้ยเราใส่หูฟัง
Sorry, my love. Tut mir leid.
ขอบใจเลยเลย She open for me มัน
Sorry, äh, nicht gesehen.
อีกฮะไปกันมาปัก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 ส่วนเรา ผู้ใดจะมาข่มขืนเจ้าเถ่าเอ้ย เถ่า
Problem ist, das ist so leise und das ist so leise und wenn ich dann, das ist leise gerade, das Ding ist lauter.
มัน <laughs> เคาะ ต้องมาโดนพี่น้อง เคาะ
Kopfhörer ist lauter. Das ist so leise.
ข่อยเคาะพอจะว่าโดนเห็นว่าวังหนึ่งน่ะเพิ่นเพิ่นใส่หูฟังแล้วเพิ่นก็บ่ได้ยินสั่นแล้วจนแม่บ้านเพิ่นได้เปิดให้พุ่นน่ะ ใส่หูฟัง
C'est la vie. Ist schon so lange weg.
นี่แหละก็ได้บักม่วงเนาะจ้ะเนาะปลาหมึกเวลาก็ไปไว้อยู่รถแล้ว ก็ได้บักม่วงพอดีก็อ่าเห็นอันสะเดา ไปให้น้องลวก เดี๋ยวปลาแดกบองมากินแล้วก็ได้กล้วยให้พ่อใหญ่ แล้วก็พวงมาลัย พ่อใหญ่มักเอ้ยเนาะ เออ มาบ้านแล้วกันแล้วเพิ่นมาเล่นเขื่อนเพิ่นอยากเห็นนกเห็นหยังเนาะพี่น้องค่ะบ้านนี้ข่อยเห็นบอกท่านข่อยกินบอกท่านก็ว่า มันบ่ทันล้างโอ้ยเจ้าข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยกินมาคักแล้วบักท่านเนี่ย ส้มสม อืมอืม อืม เจ้าข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยกินคักแล้วพ่อใหญ่มาก เจ้าบ่ฮู้อีหยังของแซ่บตัวนี้ พุ่นน่ะเต็มดกอยู่พี่น้อง เต็มเต็ม มีแต่ปลาบักท่านอยู่สันเขื่อน สมัยเป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้องคะ เป็นเด็กหน่อยพากันเก็บใส่ไปโรงเรียนพุ่น นี่ <laughs> ไปยังเท้า ไป <laughs> อีกฟ้าเลยโอเค พี่น้องคะ บอกท่านบ้าน อุ้ยสมเป็นตะไน เก็บไปกินนั่นกับไอ้ พริกน้ำปลาเนาะ แซ่บงานบ่มีหนอนเลย หนอนบ่มีเม็ดเต็มเม็ดเต้งทุกอัน สมัยตะกี้เนาะเป็นเด็กน้อยเนาะญาติหนอนกิน <laughs> อืม ไปไป <laughs> ยังหาเบื้องต้นบอกท่านว่าสั่นมีแต่ต้นแนวเดียวบ่ได้เพิ่นซี้ใส่ นั่นล่ะค่ะ เขื่อนเนาะค่ะเขื่อนอยู่บ้านวิไลเนาะค่ะเขื่อนพูนนี่มาที่เตงหัวเขื่อนมาที่สันเขื่อน พูนหางเขื่อนพูนละยาวไปพูนพูนละพี่น้องค่ะเกือบฮอดหมู่บ้านวิไลพูนละ ติดเลยค่ะปลายมันไปปลายมันติดกับหมู่บ้านวิไลไปน้อยนึง อีกน้อยนึงกับประมาณจักสองกิโลก็สิถึงหมู่บ้านวิไลเนาะค่ะน้อยนั่นเขื่อนค่ะก็มาหาปูหาปลาหาหอยหานั่นนี่ละมา คนมาหาปูหาปลาอยากมาหาปูหาปลาผู้ใดอยู่ติดเขื่อนเนาะค่ะผู้ใดอยู่ติดเขื่อนก็เจ้าก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกผู้นั่นปลูกผักบงผักบุ้งปลูกผักกระชงกระเฉด ผู้ใดที่ให้ที่หน้าอยู่ใต้เขื่อนก็เจ้าก็ปลูกปลูกผักปลูกหยังกะ อ่า มีน้ำหดมีน้ำได้กินใน อ่าได้หดเนาะค่ะได้หดผักหดหญ้าหดหยังนี่ค่ะคือบ้านยายบนล่ะบ้านยายบนมีหนองน้ำเนาะพี่น้องบ้านวิไลก็มีหนองน้ำแต่ว่า แต่ว่าบ่มีหนองน้ำของเอกชนสมัยตะกี้มันมีหนองน้ำของอันหมู่บ้านไว้ว่ามันเป็นที่ของเขาเจ้าเขาเจ้าก็เอาคืนเราก็มันหงมันแห้งไปบ้านนี้เขาเจ้ามาขุดเขื่อนเนาะค่ะสมัยหลายสิบปีแล้วล่ะในวิไลเป็นเด็กน้อยเนาะ เฮ็ดเขื่อนมาเอาที่น้องที่หน้าเว้นขึ้นตรงแถวหมู่นี่เฮ็ดเขื่อนกะสบายดีไปอย่างหนึ่งพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ใกล้หน้าใกล้หน้าอยู่ใกล้เขื่อนใกล้หยังเขาเจ้าก็สบายปลูกผักปลูกหญ้ากินแป๊ะแป๊ะเท้าพอละ หมวกนั่นนะ หมวกเจ้าของนะบอกว่าอย่าเอาออกจากรถ
Auf geht's beim Schießel.
เออ
Was?
<laughs> เพิ่นว่าสิมีนกกระย่งกระย่างนกขายุ่งขายาวมันบ่มีว่าซั่นดอกน้ำมันบ่แห้งมันสิมีนกจังไดมันมีแต่น้ำนั่นแหล้วว่า เขื่อนบ้านเนาะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะท่านต้นบักท่านสมัยตะกี้เนาะ บ่ได้ขาดแล้วนี่ สมัยตะกี้ต้นใหญ่ๆน้ำทงน้ำหน้าเนาะอันนี้มันก็เป็นพุ่มน้อยๆมันก็พัดมาตามอันน้ำตามหยังบัดนี้มันก็บ่ได้ใหญ่
Weil es zu heiß ist. Es ist ja.
วันนี้ฝรั่งฝรั่ง <laughs> หนึ่งสองสามฮึบ
Hey, du Pumper, ich nicht.
<laughs> ดูปุ่มปุยนิกเลยนะ
Nicht ich.
นิกอีก
Ah.
กลับมาบ้านเนาะค่ะเนาะมาบ้านก็เอาของฝงของฝากกลับมาสองรอบละค่ะแต่ว่ารอบแรกกันมาซักผ้าซักแพรบ่ได้ซื้อให้น้องก็ว่าสิมาอีกเพราะว่า อ่าบ่ทันได้เดินทางเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ก็ใกล้มื้อสิเดินทางกันเลยน้องว่าอันถ้าเขามาเอาอันของอีกอะ อย่าลืมปลามงปลาหมึกเด้อว่าซั่นว่าว่าน้องค่ะ ก็บอกน้องว่าสิซื้อมาให้เขาไว้เนาะปิ้งกินปิ้งหยังปลาหมึกมันกะ สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยพี่น้องคะทั้งเว้าทั้งเหลียวเบิ่งหนทาง <laughs> สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะเฮาอันตักขี้ฝุ่นขี้งัวซะว่าสิได้กินแต่ละโตแต่ละเนาะโตสองโตน้อยๆแว่นๆสมัยตะกี้นะมันลำบากเนาะพี่น้องสมัยตะกี้หั่น มันบ่คือซุมื้อนี้ของอยู่ของกินมันบ่หลากหลาย Auto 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 da.
Jetzt sind schon wieder alle weg. Shit, ich wollte doch hier. Oh.
อืม
Oh! Yes.
The what come to say?
Wie geht es?
Nein, warten.
Nein, ich will da rein, da ist ein, ein, ein Tipp, Tipp, Tippi, Tiki. Ah, er wollte zu mir rein.
ขี่รถสวนออกจากเขื่อนมาเนาะค่ะ ออกจากเขื่อนมาขี่รถสวนรถอ้อย พี่น้องค่ะญาติข่อยบ่เคยเห็นรถอ้อยบ่เคยเห็นรถอ้อยบ่เคยเห็นรถอีแตน รถอีแตนตักอ้อยรถอ้อยไปแล้วค่ะ พุ่น พุ่น ย่างไปหาท้ายรถอีแตนท้ายรถอ้อย อยู่บ้านวิไลมีหลายเคนเนาะค่ะเนาะมีหนึ่งสองสี่เคนอ้อยเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเป็นสี่เคนอ้อยใหญ่กับอันนี้ก็เคนย่อยๆ อันต่อไปข้างหน้านะก็เคนเคนอ้อยใหญ่เนาะค่ะ มีอ่ามีสี่เลาะหมู่บ้านวิไลกับเคนใหญ่อยู่ค่ะ เคนบักใหญ่เลย อันนี้เป็นเคนย่อยเนาะค่ะเขาเจ้าก็เลือกเนาะคือคือว่าเรามองได้ราคาดีมองได้นั่นดีเขาเจ้าก็มาขายมานี่ญาติคอยพี่น้องพุ่นนะไปเราไปฮะเห็นรถแทรกเตอร์ เห็นรถอีแตนเห็นรถไถพ่วงใส่อ้อยก็ไปแล้วพุ่นนะ คือสิบ่เป็นตะลองไง วิไลนางถ่าอยู่ในรถคือสิบ่เป็นตะแล้วไง ที่แรกว่าแป๊บเดียว บาดบ่สตาร์ทรถไว้บาดนี้ บ่เป็นตะแล้วไง พุ่นย่างซ่อง ย่างซ่องอันซ่องรถไถรถอ่า รถคูโบต้ารถอีแตนบอกให้เพิ่นเอิ้นรถอีแตนเพิ่นเอิ้นรถอีแป้นว่าซั่นว่าเอิ้นรถอีแป้นบ่ได้เอิ้นรถอีแตนว่าซั่น บอกให้เอิ้นรถอีแตนอ่ารถอ่า รถอีแตนบ้านเฮาเนาะ บอกให้เอิ้นรถอีแตนรถอีแป้นรถอีแป้นว่าซั่นโอ้ยสิมาไวบ่น้อพี่น้องเอ้ยฝรั่งบ่เคยเห็นรถอ้อย ฝรั่งบ่เคยเห็นรถอีแตนขนอ้อย มันก็มีรถอีแตนแน่ก็มีรถหกล้อแน่ก็มีรถคูโบต้าแน่เนาะพี่น้องค่ะรถคูโบต้ารถไถนาพ่วงบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะสังว่าเพิ่นเห็นมันก็ Amazing บ้านเฮามันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้เนาะค่ะตะรอนตะลอนสำหรับวันนี้ก็มาบ้านมาอ่าออกมาบ้านมา ธุระป้าปังเนาะค่ะนี่ก็จะเข้าขอนแก่นก็แวะกลางทางพ่อใหญ่เราอยากเห็นอ้อยเห็นรถเห็นอ้อยเห็นรถอันขนอ้อยเนาะค่ะพุ่นมาแล้วเอาล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองไปเด้อค่ะวิไลพาพ่อแม่พี่น้องออกมาตากแดดนำออกมาทงมาหน้าออกมาตากแดดนำค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพุ่นมาแล้วมาแล้ว พุ่นมาแล้วมาแล้ววิไลท่าโดนหลายวิไลบีบแตรเอิ้นยังบ่แล้วเด้นั่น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 ยังบ่แล้วยัง <laughs> หันไปอีก ยังบ่แล้วเด้นั่นยังบ่แล้วเด้นั่น ยังบ่แล้วเด้นั่น